ตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมอรรถชัยกีฬาสปอร์ตครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็อัดมาเต็มที่ประมาณ3 สัปดาห์
ซ้อมอยู่ที
ค่ายมวยกองทัพภาคที่3ครับ
่จังหวัด
เพชรบูรณ์
กับที่เดิมเลย
ครับ
แล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมหรือมั้ง
ก็มีพวกไม้สังคำพวกไก่ชนพี่ๆน้องๆในค่าย
ก็ ที่เป็นทหารที่อยู่ที่นั่นช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
23ครับ
สูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ มวยซ้ายฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับคู่ปรับเก่าอีกแล้วเอกลักษณ์
ครับ ครับ
วันนั้นไปเจอกันสัญจรใช่ไหม
ครับ
ที่สระแก้ว
ครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ผมชนะมาครับ
ชนะมาชนะกันแบบไหนวันนั้นเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดเบียดชนะปลายๆ
พอมาชนะกินเขาไปปลายแล้วพี่ก็มวยสไตล์
ก็มวยเข่ามวยศอก
วันนี้เลยมาเจอกันใหม่
ครับ
ให้เขามาล้างตาใหม่เลย
ครับ
คิดว่าวันนี้เขาเอาคืนเราได้ไหม
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
วันนั้นต่อยกันเบียด 124ทำไมวันนี้เหลือ122
124 ก็ลดลงมาหน่อย
วันนั้นปล่อยๆกันไปต่อย 124วันนี้122แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับ สอบไปแล้ว
เป็นไงบ้าง
เกินจุดสอง
จนอยู่2เว้ยไม่น่ามีปัญหาอะไร
ครับ
เลยวันนี้ให้ไม่ต้องฉีกคู่เลยกลับมาล้างตาแต่วันนี้มาช่อง7 สีนะ
ครับ
คิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะพี่ก็ได้ไหม
ก็ คิดว่าน่าจะย้ำใช้ได้ก็ต้องรอดูเกมบนเวทีครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็5 โล6 โล
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
ครับ100ได้แล้ว
100 บวกแล้วเนาะคนจังหวัด
ครับ จังหวัดพะเยาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับก็ฝากเชิญชวนพี่น้อง แฟนมวยทั่วประเทศแล้วครับก็ฝากเชียร์อรรถชัยกีฬาสปอร์ตนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
พร้อมมาย้ำชัยนะรุ่นพี่เลย
ครับ
วันนี้คู่เอก7 สีนะ
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ
ครับ